สวัสดีครับสงครามอิสราเอลกับฮามาสก็ยังดำเนินต่อไปอิสราเอลปฏิเสธการหยุดโจมตีกาซาทำให้การเจรจาพักรบต้องหยุดชะงักไปทีแรกอิสราเอลยื่นข้อเสนอให้กับฮามาสนะครับปล่อยตัวประกัน10คนแลกกับการหยุดโจมตี7วันแต่ว่าฮามาสนี่ไม่ยอมฮามาสต้องการให้หยุดโจมตีกาซาแล้วก็ให้อิสราเอลปล่อยตัวนักรบฮามาสนี่ทั้งหมดซึ่งมันก็มากไปตามมุมมองของอิสราเอลนะครับหลายฝ่ายที่เข้าไปเจรจาเนี่ยพยายามให้อิสราเอลหยุดโจมตีแต่ว่าไม่มีการเจรจากดดันให้ฮามาสที่ปล่อยตัวประกันมันก็รู้สึกว่าเข้าข้างฮามาสอันนี้หลายคนคิดแบบนั้นแต่ว่าเราต้องเข้าใจว่าเขาต้องการให้อิสราเอลหยุดโจมตีก่อนแล้วค่อยมาเจรจากันนะครับซึ่งก็ต้องเข้าใจอิสราเอลเพราะว่าอิสราเอลมองว่าตัวเองนี้ถูกกระทำหากหยุดโจมตีไปไม่มีข้อเสนอใดๆจะทำให้ฮามาสเนี่ยรวมตัวกันหรือว่าหลบหนีออกไปได้ก็เลยตกลงกันไม่ได้ไม่หยุดโจมตีนะครับ ตอนนี้ยอดผู้เสียชีวิตในฉนวนกาซาเกิน 20,000 รายนี้ไปแล้วในขณะเดียวกันนะครับคณะมนตรีความมั่นคงของ UN เนี่ยก็เลื่อนการลงมตินี้ออกไปเป็นการเลื่อนครั้งที่ 3 แล้วในจำนวนผู้เสียชีวิตมีผู้อายุน้อย 8,000 ราย แล้วก็ผู้หญิงนี่ 6,200 รายซึ่งก็คิดเป็น 71% ตัวเลขนี้รายงานโดยกาซาตรวจสอบไม่ได้นะครับอันนี้ถ้าเราคิด 100 คนที่เสียชีวิตไปเนี่ยเป็นผู้อายุน้อยแล้วก็ผู้หญิงถึง 71 คนซึ่งก็แสดงว่าในกาซาเนี่ยมีแต่ผู้หญิงกับผู้อายุน้อยนี่จะเป็นส่วนมากความจริงเป็นไปได้ยากนะครับแต่ว่าเราต้องเข้าใจว่ามีการหวังผลให้กดดันอิสราเอลมันไม่ได้ยากในการรายงานตัวเลขนี้แบบนี้เป็นแค่ข้อสังเกตนะครับส่วนสหรัฐอเมริกานี่ถูกกดดันหนักจนต้องออกมาบอกให้อิสราเอลเบาๆมือลงหน่อยก็เพื่อลดการสูญเสียของชาวปาเลสไตน์ส่วนอิสราเอลก็โจมตีทางอากาศนี้ต่อไปซึ่งมาถึงวันนี้นะครับตามที่แอดมินได้พูดไว้อิสราเอลไม่สนใจคำประณามนี้อยู่แล้วส่วนฮามาสก็เล่นบทโศกเรียกร้องความสงสารจากชาวโลกก็เพื่อเอาตัวรอดหวังพลิกเกมนะครับ มีนักรัฐศาสตร์นี้บอกว่ายิ่งอิสราเอลโจมตีกาซายิ่งทำให้ฮามาสเนี่ยแข็งแกร่งขึ้นเป็นนักวิชาการต่างประเทศนะครับแน่นอนว่านักวิชาการเนี่ยก็จะหมกมุ่นอยู่กับทฤษฎีเราเห็นมาเยอะแล้ววิเคราะห์พลาดออกทะเลก็มีโดยเฉพาะนักวิชาการแถวเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ถ้าถามว่าอิสราเอลโจมตีกาซาจะทำให้ฮามาสเนี่ยแข็งแกร่งขึ้นจริงหรือไม่คนที่บอกว่าใช่ก็จะมองในมุมที่ว่าจะมีคนมาต่อต้านอิสราเอลนี่มากขึ้นฮามาสจะหาแนวร่วมได้มากขึ้นแล้วก็จะมีผู้สนับสนุนนี่มากขึ้นมองในมุมนั้นกันนะครับ ส่วนถ้ามองอีกมุมถ้าฮามาสเนี่ยถูกกวาดล้างนี่เกือบหมดถูกยึดอาวุธไปแล้วก็ใช้การเมืองเข้ามาควบคุมกาซาโดยไม่ให้ฮามาสเนี่ยมามีอำนาจอีกอิสราเอลก็จะปลอดภัยได้มากขึ้นเพราะไม่มีคนมาก่อเรื่องแล้วและชาวปาเลสไตน์เนี่ยเข็ดกับการกระทำของฮามาสทฤษฎีนี้ก็เกิดขึ้นได้เหมือนกันนะครับยิ่งถ้าอิสราเอลไปไม่สุดครึ่งๆกลางๆแบบนี้ฮามาสก็จะยิ่งได้ใจ รวมตัวกันก่อเหตุได้อันนี้มันก็น่าคิดทำไมต้องยอมฮามาสล่ะครับอันนี้แอดมินพยายามแสดงความเห็นแย้งกับนักวิชาการไม่งั้นก็ต้องยอมกลุ่มก่อการร้ายทุกอย่างนี้ล่ำไปถ้าเป็นคนตาขาวก็อาจจะยอมนะครับแต่ว่าอิสราเอลนี่ไม่ใช่ ส่วนสหรัฐนักวิชาการคนเดิมนี้บอกว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยสนับสนุนอิสราเอลสหรัฐอเมริกาจะถูกโดดเดี่ยวจากนานาชาติเรื่องการเมืองระดับโลกเนี่ยใครจะมาโดดเดี่ยวสหรัฐอเมริกาล่ะครับแม้แต่จีนกับรัสเซียก็ยังต้องร่วมมือกับสหรัฐอเมริกาในหลายเรื่องโดยเฉพาะเรื่องการค้าอันนี้เรามองจากความเป็นจริงนะครับเอามโนคติมาใช้นี่ไม่ได้การเมืองโลกทะเลาะกันก็เรื่องทะเลาะกันความสัมพันธ์ก็ยังอยู่แบงก์ดอลลาร์จะกลายเป็นแบงก์กงเต็กตอนนี้ไปถึงไหนแล้วเงินหยวนจะครองโลกตอนนี้จีนเนี่ยเศรษฐกิจทรุดหนักจะมาเป็นผู้นำโลกนี้ได้ไหมกลุ่มบิกไปถึงไหนแล้วอันนี้แอดมินคิดว่ายังไม่มีใครดีพอนะครับที่จะมาล้มสหรัฐอเมริกาได้ในเวลานี้มันลุ้นไม่ขึ้น แม้เศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาจะชะลอตัวบ้างแต่ว่าพื้นฐานดีมันพังยากนะครับและต่อให้สหรัฐอเมริกาเนี่ยหนุนอิสราเอลแล้วอิสราเอลไปโจมตีราบกาซามีผู้เสียชีวิตเป็นล้านคนก็ไม่มีใครมาโดดเดี่ยวสหรัฐอเมริกานะครับแค่นี้มันน้อยไปส่วนอีกเรื่องที่น่าสนใจคือกลุ่มฮูตีไปโจมตีเรือสินค้าจนสหรัฐอเมริกาเนี่ยต้องจัดกองกำลังนานาชาติก็เพื่อมาคุ้มกันเรือสินค้าในทะเลแดงคาดว่าจะได้มา10ชาตินี้เป็นอย่างน้อยนะครับการจัดทัพนานาชาติเนี่ยจุดประสงค์ก็คือป้องปรามกลุ่มฮูตีถ้าถามว่าจะโจมตีจัดการกลุ่มฮูตีได้ไหมไม่มาป้องกันเฉยๆถ้าจะทำต้องมีความชอบธรรมในระดับหนึ่งนะครับเพราะถ้าโจมตีไปเนี่ยก็จะเกิดวิกฤตมนุษยธรรมนี้ขึ้นมาเพราะว่าชาวเยเมนก็จะได้รับผลกระทบนี้ไปด้วยตอนนี้ชาวเยเมนก็แย่อยู่แล้วนะครับอันนี้ก็ต้องพิจารณากันกลุ่มก่อการร้ายพวกนี้ทั้งฮามาสฮิซบอลเลาะห์และก็ฮูตีเอาประชาชนนี่เป็นโล่อยู่แล้วนะครับมันก็ยากในการตัดสินใจแต่ว่าแอดมินคิดว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยคงมีมาตรการที่เหมาะสมเพื่อให้การเดินเรือในทะเลแดงมีความปลอดภัยเราก็ต้องติดตามต่อไปนะครับ ส่วนสงครามยูเครน 666 วันท่ามกลางอากาศหนาวเย็นนี่เป็นอย่างไรบ้างรัสเซียโจมตีเมืองเคอร์ซอนแล้วครับมีผู้เสียชีวิตไป9รายและรัสเซียก็ยังพุ่งเป้าไปในเมืองใหญ่อย่างเคียฟแล้วก็คาคีฟรัสเซียโจมตีด้วยโดรนแล้วก็ขีปนาวุธกองทัพอากาศของยูเครนกล่าวว่าสามารถสกัดโดรนได้18ลำจากที่ส่งมาทั้งหมด19ลำนะครับและรัสเซียใช้ขีปนาวุธ2ลูกโจมตีเมืองคาคีฟไม่มีรายงานผู้เสียชีวิตยูเครนยอมรับว่าตอนนี้นะครับรัสเซียรุกคืบในเมืองอาฟเรียบกาได้2กิโลเมตรแม้ว่ารัสเซียจะสูญเสียอย่างหนักก็ตามรัสเซียทุ่มกำลังใส่เมืองอาฟเรียบกาซึ่งก็มีการต่อสู้กันมานานแล้วที่เป็นแบบนี้เพราะว่ายูเครนเนี่ยกำลังขาดอาวุธจำเป็นต้องถอยตั้งรับในตอนนี้นะครับ ถามว่าหน้าหนาวเนี่ยรัสเซียรบเก่งขึ้นไหมก็ไม่ถึงขนาดนั้นมันมีหลายปัจจัยนี้เข้ามาเกี่ยวข้องตอนนี้ยูเครนเนี่ยเตรียมตั้งรับนี่มากขึ้นทำให้รัสเซียมีโอกาสรุกคืบได้ในบางพื้นที่ถือว่าสถานการณ์ยูเครนไม่ค่อยดีนักแต่รัสเซียก็ยังไม่ได้เปรียบมากมายนะครับคงต้องปรับแผนกันต่อไปเพื่อรออาวุธจากตะวันตกนอกจากนี้นะครับทางยูเครนนี่กล่าวว่าได้วางแผนผลิตโดรนลาดตระเวนโจมตี1ล้านลำโดรนโจมตีระยะกลางแล้วก็ระยะไกลมากกว่า 11,000 ลำจะผลิตในปีหน้านะครับซึ่งในนี้ก็จะมีโดรนพิสัยทำการ 1,000 กิโลเมตรอย่างน้อยเนี่ย 1,000 ลำซึ่งตอนนี้ยูเครนผลิตอาวุธเองได้มากขึ้นส่วนระบบป้องกันนะครับยูเครนได้ระบบแพทริออตจากเยอรมันมาเพิ่มอีก1ระบบซึ่งยูเครนได้รับแพทริออตจากเยอรมันรวมเป็น2ระบบแล้วนอกจากนี้เยอรมันเนี่ยก็ยังได้ประกาศส่งมอบระบบ IRIS-T HLM ให้กับยูเครนอีก4ระบบและญี่ปุ่นก็จะส่งแพทริออตให้กับยูเครนด้วยนะครับ ส่วนกลาโหมของยูเครนรายงานตัวเลขวันที่ 21 ธันวาคม 2566 นี้ออกมานะครับทหารของรัสเซียนี่เสียไปแล้วประมาณ 350,270 นายเพิ่มขึ้น 1,080 นายอยู่ในเกณฑ์สูงนะครับรถถัง 5,828 เพิ่มขึ้น 14 รถยานเกราะ 10,825 เพิ่มขึ้น 31 ปืนใหญ่ 8,226 เพิ่มขึ้น 20 จรวดหลายลำกล้อง 932 เพิ่มขึ้น 4 นะครับระบบป้องกัน 611 เท่าเดิมโดรน 6,342 เพิ่มขึ้น 26 เครื่องบิน 324 เท่าเดิมเฮลิคอปเตอร์ 324 เท่าเดิมขีปนาวุธ 1,613 เพิ่มขึ้น 1 นะครับเรือรบ 22 เรือดำน้ำ 1 เท่าเดิมพาหนะ 1919 เพิ่มขึ้น 48 แล้วก็อุปกรณ์พิเศษ 1,208 เพิ่มขึ้น 5 นะครับ งบช่วยเหลือยูเครนจากสหรัฐอเมริกาต้องลุ้นต่อยังไม่หมดหวังตอนนี้ยูเครนเนี่ยต้องตั้งรับอย่างรอบคอบมุทะลุเหมือนเดิมนี้ไม่ได้ในขณะที่รัสเซียโหมบุกก็ต้องระวังตัวนี้เช่นกันนะครับคงไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปมากนักในตอนนี้